พิษณุพงศ์ โยก มา ไปได้ไหมไม่ได้คืนกลับหลังมาอีกทีครับดูด ยิงยัดมาเลยครับโดนบล็อกเอาไว้ได้นะครับ ผู้ยิงบล็อกก็คือกฤษ ธนกฤษ
ค่ะ เราเน้นความปลอดภัยของน้องๆเป็นสำคัญนะคุณผู้ชมลองสังเกตนะป้ายรอบๆสนามอะค่ะปกติเนี่ยบางบางที่เขาจะใช้เป็นโครงเหล็กไว้ข้างหลังนะคะเพื่อให้ป้ายแบบเออแข็งแรงไม่ล้มง่ายแต่เราเน้นความปลอดภัยของนักเตะเป็นสำคัญค่ะเราทั้งคู่เลยอะนะติง
โอ้ ล้ม ใช่ครับ
ต่างคู่แรกนะคู่แรกนี่ตอบ
นิติกร กว้างมงออกครับ เป็น corner นะครับ ผู้มงออกไปก็คือธนกฤษ
เลือกภาคกลางกับภาคตะวันตก ส่วนเทศบาลสามสหมิตรมงคลเนี่ย พวกเขาก็เข้ามาสู่รอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ ในฐานะรองแชมป์โซนภาคกลางค่ะคือแพ้นนทบุรีวิทยาลัยมาหนึ่งประตูต่อสามนะคะ สนุกทีเดียวค่ะเจ็ดสิบกว่าคนนะคะแล้วก็ผลงานเนี่ยมากมายทุกปีจริงๆโดดเด่นตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วก็ไล่เรียงกันมาเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีก็เขาพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชม
โอ้ก็ต่อยอดเลยนะฮะจากสิบสองมาสิบสี่
ใช่ค่ะใช่
สิบหกนะฮะ
คือเด็กรุ่นนี้คือประสบการณ์เยอะมากค่ะโตมาจากฟุตซอลตั้งแต่สิบสองปีสิบสามปีสิบสี่ปีนะคะที่ติงได้บอกไป อย่างตอนแข่งฟุตซอลนักเรียนประเภทขอเนี่ยกรมพละศึกษาอายุไม่เกินไม่รู้มาจาก อี คิว ซังหรือเปล่านะคะจากเส้าหลินสระบุรี
นิติกรศรีคำเมืองครับ
ส่วนทางนี้คือน้องมาร์กนะคะ
น้องมาร์คนะครับวัชรินทร์เกิดเงินครับ เลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นวูบไปเลยครับ โดนยิง
<laughs>
โดนยิงเข้าไปเต็มกระหม่อมเลย
น้องเขาไม่ได้ตั้งใจ จังหวะมันมาพอดีถ้าบอลมา
ดีว่าไม่โดนหน้าแว่นเว่นหัก
ถ้า ถ้า เดี๋ยวขอ
โดยสมุทรสาครบูรณะครับ ธนกฤษสิริบันน้องกฤษ เมื่อกี้เป็นภาพที่น่ารักมากเปิดโดยธนกฤษครับ จะใช้สูตรไหนเอ่ยเปิดไปไหนก็ไม่รู้ครับว่า พิษณุพงศ์เปิดมา เปิดมาแล้วครับมาให้กับธนกฤษ เอายังได้อยู่ครับ แทงบอลออกมายิงขวาแม่เข้าไปครับเสมอกันแล้วครับ
เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
เสมอกันแล้วโอ้เดินยืดเลยโอ้
ค่ะ
เดี๋ยวดูครับว่า น้องอะไรครับเบอร์ห้านะ สุภวิทย์แก้วเปียเท้า
โอ้เนี่ยค่ะ
นี่ลูกตีเสมอครับ น้องป๊อปเนี่ยนะครับ อ๋ออันนี้ผู้เล่นของ บอลยังไม่ออกครับ ล็อกแล้วหาจังหวะจับยิงมาวืดครับ
คุณผู้ชมคะ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีชิงที่สามก่อนค่ะนนทบุรีวิทยาลัยจะพบกับสมุทรสาครบูรณะนะคะ ขณะที่